จ้าเอ
โอเคช่วยไหมจ้า
ทักทายลุงไสว
ครับผม
ทักทาย เอฟ ซี หน่อย
ครับ
สวัสดี เอฟ ซี ด้วย
สวัสดีครับ
เอฟ ซี
เอามาช่วยกันก่อนครับ เอฟ ซีจ๋า
เย้ ลุงไสวครับ กำลังเก็บกวาดนะฮะ
ให้มันสะอาดก่อน
พี่น้องที่ เอาขยะมาทิ้งบริเวณนี้ลุงไสวก็เป็นขยะส่วนเกินเนาะพี่น้องมาทิ้งบางทีมันก็ เลยเงี้ยล้นมาก็ลุงไสวก็ทำหน้าที่เก็บ กวาดเข้าที่เข้าทาง เนี่ยต้องมาเก็บให้ทุกที่ทุกทางอีก อย่างนี้ทุกวันเริ่มทำงานกี่โมงนะ
บ่ายโมงครับ
มาทำงานบ่ายโมง
อืม
ก็ยาวไปถึงกี่ทุ่ม
ตีห้ากว่านู่นเลย
ประมาณสี่ทุ่มกว่า
ห้าตีห้าครึ่ง
จนถึงตีห้าครึ่งเลยนะ
เออ
บ่ายโมงไปถึงตีห้าครึ่ง
เออยาวยืด
โอ้แล้วส่วนไหนที่เรารับผิดชอบบ้าง
ตลาดนู่น
ตลาด
ตลาดข้างตลาดในทางนู้นตลาดสด
ทางในด้วย
เออ
ยาวมาถึงนี่เลยเหรอ จุดสามจุดงี้เหรอ
คือว่ายาวไป โรบตลาดนั่นแหละตลาดนั่นตลาด
อืม
นี่อันนี้ก็ ไม่ใช่หน้าที่เราหรอกแต่ตื้อนี่
เออเตือนไปเลย
เลยต้องทำให้มันสะอาด
เออแล้วพี่น้องก็จะเห็นลุงไสวมา
เออ
ทำหน้าที่เก็บกวาดอย่างนี้นะฮะก็ลุงอยู่อยู่แถวบ้านไหนแถวไหนยังไงบ้านเกิดแถวไหนสระสระนาสระนา
ฮะ สระนู่น
เอ้ย
นู่นละสระนู่นละ
สระนา
ใช่นู่นสระกนุย
นี่
เออ
มันไม่ได้อยู่สระนา
เออ
สระนาระไซ
เอ๊ะนู่
สระ
ลูกนู่ควาวตัวเอง
ควาวนา
นี่ควาวตัว
อ๋อควาวนี่ตรงนี้เอง
อืม
อ๋อ
ควาวเป็นเมืองตัวไหน
อ่าเป็นเมืองตัวเอง
เออ
มาทำงานตอนบ่ายโมงจนถึงตีห้าครึ่ง
เออเป็นเราบ้านดิเตี้ยที่สมัยดิ
กระโดดจะแดงใจอยู่พี่เตี้ย
เป็นใจอยู่เตี้ยห้อยซีกุซีตะกนุยตีนู้
<laughs>
ก็เลยไปแดงใจมู
เออ
เออ
ทำความสะอาดอย่างงี้
หน่อย
ขยันจริงๆเลยเห็นทุกวันอยู่ก็เลย ให้คุณผู้ชมดูในความขยันของคุณลุงปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
โอ้ข้าช่วยเคลียร์ห้อย
เต้อายุอายุเท่าไหร่
อ๋อ ทำหกสิบห้อยห้าสิบเก้า
โอ้จะได้ปลดเกษียณแล้วนะมันเกษียณได้
ไปเสียในหน้าบ้านก็มือให้เมียรามมาช่วยเจ๊
โอ
เราแต่ไปช่วยรายวันต่อ
้ โอ้อย่างใจก็มีลุงทำคนเดียวเหรอ
อืม เหนื่อย
โอ
ตัวเอง
้
เหนื่อย
ขยันเนาะสู้ๆอันนี้เป็นเป็นรายวันเหรอไม่ได้เป็นเดือน
เอออันนี้ลูกก็เดือนเนาะแต่พอดปี
อ๋อ หลังหกสิบไปแล้วงี้เหรอ
พอเออหลังหกสิบไปแล้วก็คือรายวัน
ก็จะเป็นรายวัน ก็แล้วแต่เขาจ้างอยู่เนาะเออ
เออวันละสามร้อย
เออ
ครับ
พอไหม
นี่ทำไมเป็นของพ่อโอ้ยเรื่องสตางค์นี่นู่
<laughs> ขี่มอไซค์มอเตอร์การ
โอ้ยจิมมอเตอร์ไซค์โม
อ๋อเออ
เออ
สู้เลยนะโอ
เออ้เขาหน้ามือนี่บอกแกรู้เลยนี่บอกผมรู้อย่างนู้นเฮ้ย
บางปนยัง เออ เออผมกองกินไอ้จอกัน
เออโจลอายุ
นะ จอลานะปีกับโบ
เออ
โบปันโบใบบนโซได้นี่โบตายบมาไงมาไงเนาะ
นู่นหน่อยมาไงมาไงประมาณบุษโรห้าหมอมึงเสร็จ เออกระนุยทมพองเออ
เออสู้นะ
หน่อย
ลุงสวัยใครเห็นก็ทักทายคุณลุงได้เด้อเป็นกำลังใจคุณลุงให้เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองสุรินทร์ทำงานเก็บกวาดให้กับพี่น้องที่เอาขยะมาทิ้ง
ครับ
เนาะ
หน่อย
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
เออกระนุยจะทมพอง
แน่ก็ได้แล้วย่อ
หน่อย
เออเป็นกำลังใจเนาะ
เออเดี๋ยวละ เจ้าเป็นกำลังใจกระนุยทมพองจ้า
<laughs> เอ๊ะอ่ะกำลังแต่
เออเอากำลังกระนุยนะ
นี่ ไปแล้วไปแล้วเป็นกำลังใจลุงสบายครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอะไร
เออฮี
<laughs>
เออจ้อยเฮ้ย
แหม ลุงสบายฮะ